สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้านะครับ กับ
ขึ้นก่อน
ไปกับทัวร์ไปตะลุย
ให้ลง
Hokkaido นะฮะ อีพี
ฮะ
นี้ อี พี ที่ห้าแล้วนะครับ กับเส้นทางการเดินทางของเรานะครับทริปญี่ปุ่นนะครับ Hokkaido นะครับ ก็ต้องบอกว่าปีที่เราไปนะครับ เป็นรูทนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า นะครับ มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็ผ่านมาแล้วทั้งหมด สี่ อี พี นะฮะ อี พี นี้ อี พี ที่ห้า นะครับ เราก็ไปตะลุยกันต่อนะครับ อ่า คราวที่แล้วนะครับ เราไปที่ป้อมนะครับ เนาะ ป้อมศาลาว่าการนะครับ ผมป้อมโกเคียวคากุนะครับ เราก็มาถึงจุดต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นป้อมห้าแฉกนะครับ ที่คนไทยเรียกกันนะครับ แต่เราไม่ขึ้นไปข้างบนนะครับ เรามาลงรออยู่ข้างล่าง เพราะว่า เอ่อ วันที่เราไปหิมะมันไม่ตกนะครับ ผมมันก็ คิดว่านะครับ ขึ้นไปก็คงไม่มีอะไร แล้วก็มานั่งที่อ่า มันเหมือน อ่า ร้านอาหารนะครับผม ก็มานั่งกินไอศกรีมกัน แล้วก็ต่อไปก็เราก็ไปเดินทางไปกิน อ่า บุฟเฟ่เนาะ บุฟเฟ่ชาบูนะครับ ก็ อร่อยครับผมนะ ต้องบอกว่าอาหารเยอะมากนะครับ ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ทัวร์ที่เราไปนะครับ เขาจะจัดเป็นกรุ๊ปนะครับ เป็นครอบครัวนะครับ ครอบครัวสาม ครอบครัวสอง ครอบครัวสี่ อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็น่าจะจัดเป็นกรุ๊ปทุกโปรแกรมเนาะนะครับ ก็ถือว่าดีเลยนะครับ แล้วก็ อาหารเยอะมาก แล้วก็ความพิเศษของร้านนี้อีกอย่างหนึ่งที่ ที่ผมนะไม่เคยกินก็คือเขาจะให้ตอกไข่ดิบนะครับ ใส่ถ้วยเล็กๆนะครับ เราเอาหมูนะครับ ลวกนะครับ น้ำซุปแล้วก็มาจุ่มนะครับ ไข่สดๆนะครับ หวานมากนะครับ ใครไปก็ลองดูนะครับ อาหารเต็มโต๊ะเลยครับ เห็นไหมเอ่ย โอ้โห ตอนนี้ก็น้ำลายสออยู่เลยนะครับ อาหารเต็มโต๊ะเลยครับผมนะ ต้องบอกว่า ไปกับทัวร์นะครับ ใครคิดว่าไม่ดีนะครับ แนะนำครับผม แต่อาจจะต้องเลือกทัวร์ที่มีชื่อเสียงหน่อย เลือกทัวร์ที่มีการรีวิวดีๆหน่อยนะครับ นี่แล้วก็อิ่มหนำสำราญนะครับ ก่อนที่จะเดินทางไปต่อนะครับ แผนของเราวันนี้มีอีกเยอะนะครับ ก็จะไปหมู่บ้านนิกเกิลเทเลสนะครับ แล้วก็ เอ่อไปที่โรงงานช็อกโกแลตนะครับ โอ้ หลายที่ครับผม ก็เราเติม อิ่ม นะครับ เติมอาหารให้อิ่มก่อน แล้วก็ค่อยเดินทางต่อครับผม ก็ทานอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปกันต่อนะครับ ก็ต้องบอกว่าระยะทางนะครับ ที่เราไปหมู่บ้านนิกเกิลเทเลสนะครับ จะเต็มไปด้วยนี่นะครับผม หิมะทั้งนั้นเลยครับผม นะ เส้นทางที่เราไปน่าจะเป็น เอ่อ ชื่อว่าเมืองฟูราโนะเนาะนะครับ หิมะเต็มนะครับ สองฟากทางนะครับ แล้วก็หิมะหนามากนะครับผม ใครที่ไป
เป็นเกล็ดสวยค่ะจาก
อ่ารูทนี้แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าคือนั่งรถไม่หลับอะนะครับมองซ้ายมองขวาเพราะว่า
จากต้นไม้ที่มันดูมันแห้งเหี่ยวอ่ะมันดูเป็นอะไรที่แล้งๆสีน้ำตาลไม่
อะไรต่ออะไรนะครับแปลกตาเราไปหมดสวยงามไปหมดนะครับแล้วก็อากาศค่อนข้างหนาวเลยนะครับ
แต่พอโดนเกาะเบาๆนี่แสดงว่าเพิ่งตกมาเมื่อกี้นิดนึง ถึงได้เกาะขนาดนี้นะ
เมือง
จริงๆเขาเกาะได้มากกว่านี้ด้วย
ฟูราโนะนะครับเส้นทางนี้ที่เราไปเราจะไปหมู่บ้านนิกเกิลเทเลสนะครับ ซึ่งหมู่บ้านนิกเกิลเทเลสนะครับ ต้อง ต้องถือว่าใครที่ไป Hokkaido ญี่ปุ่นนะครับ
แสบตามาก
จุดหมายปลายทางที่จะต้องไปก็คือ
มาดูด้วยนะคะใคร
ที่นี่เลยนะครับหมู่บ้านในเทพนิยายนะครับหมู่บ้านนิกเกิลเทเลสนะครับไปถ่ายรูปนะครับกันให้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็
นะฮะสู้แดดไม่ไหวนะหิมะมันขาวเจอแดดเข้าไป ใส่แว่นค่ะกันสายตาเราเสีย
จะไปนะครับเช็คอินที่นั่นนะครับ แต่ระหว่างทางบอกเลยครับ บรรยากาศ อื้อหือ ตามภาพเลยนะครับ สวยงามมาก เดี๋ยวเราจะทิ้งบรรยากาศตรงนี้ไปนะครับให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ
ออเดอร์ลงไปในนี้เลยนะคะ
ว่าก่อนที่จะไปถึงนะครับ
ถ้าลูกค้าเขียนชื่อ จะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาไทยก็ได้ค่ะ
บรรยากาศนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับผม
นะจำนวนอ่าเขียนในช่องคำว่าจำนวน เวลาสั่งค่ะให้ลูกค้าขีดนะคะสมมุติว่าเราจะเอาหนึ่งชุดนะคะก็เขียนเลขหนึ่ง มันหมายถึงสามห่อแล้วถ้าลูกค้าไปเขียนเลขสามมันหมายถึงเก้าห่อ แล้วทั้งหมดนี้โจ้จะใช้วิธีการถ่ายรูปค่ะแล้วก็ส่งไปที่ไลน์กลุ่มของโรงงานเขา นะคะไม่ไม่ไม่ใช้วิธีการโทรสั่งเพราะมันอาจจะเกิดการผิดพลาดได้ตรงเนี้ย
ก็เสียงที่ได้ยินในรถนะครับจะเป็นไกด์นะครับในการ
จะตามลายมือลูกค้าเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่าสั่งของที่ระลึกสั่งของ
ถ้าลูกค้าอยากได้ตัวไหนต้องติ๊กให้ถูกช่อง
กลับไทยไปฝากคนไทยนะครับ
นะคะ
ก็ไกด์เขาก็จะมาขายขนมนะครับขายของฝากนะครับใครจะสั่ง
เดี๋ยวมาต่อค่ะอ้อ ในนี้เป็นเงินเยนทั้งหมดนะเป็นเงินเยนค่ะ
หรือไม่สั่งก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับผม
นะคะไม่ใช่เงินไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครแบบว่า อยากได้เป็นหลังใช่ไหมแบบโหลดไปง่ายๆก็โกรธมาก หลังจากนั้นก็ ลุกคืบเข้าสู่ทางแถบยุโรปหมดเลย
คณะของเราที่ไปกันนะครับก็รูทนี้พีเรียดนี้ก็หนึ่งรถบัสนะครับผมประมาณสามสิบสี่
เอ้ยทางแถบเอเชียหมดเลย ประกาศสงครามมหาเอเชียบุรพา
ท่านนะครับ หนึ่งรถบัสก็เดินทางกันนะครับ
เนี่ยเวลาเขาเกาะใบไม้แบบเนี้ย
ไม่เต็มไม่แน่นนะครับผมผมก็
มันจะเหมือนแบบเป็นเกล็ดสวยค่ะจาก
นั่งแค่คนเดียวนะครับสองเบาะนั่งคนเดียวนะครับ
จากต้นไม้ที่มันดูมันแห้งเหี่ยวอ่ะ
ก็เราก็กำลังเดินทางไปนะครับที่
มันดูเป็นอะไรที่แล้งๆสีน้ำตาลไม่ไม่สวยนะแต่พอโดนเกาะเบาๆนี่แสดงว่าเพิ่งตกมาเมื่อกี้นิดนึง
หมู่บ้านเทพนิยายนิกเกิลเทเลสนะครับเมือง ฟุราโนะนะครับก็
ถึงได้เกาะขนาดนี้นะ
ไม่หลับจริงๆครับผม เพราะว่า
จริงๆเขาเกาะได้มากกว่านี้ด้วย
ภาพบรรยากาศนะครับที่เราเดินทางไปทั้งสองฟากทางนะครับ เต็มไปด้วยความขาวของหิมะฟูๆเลยนะครับผมก็ต้องบอกว่าเรา
แสบตามาก
เอ่อมีโอกาสนะครับ
มาดูด้วยนะคะใคร
บ้านเมืองเรานะครับ ไม่มีบรรยากาศแบบนี้ไม่เห็นแบบนี้ก็
นะฮะสู้แดดไม่ไหวนะหิมะมันขาวเจอแดดเข้าไปอีก
ค่อนข้างที่จะตื่นตาตื่นใจนิดนึงก็เก็บภาพ
ใส่แว่นค่ะกันสายตาเราเสีย
บรรยากาศซึมซับเป็นประสบการณ์ให้มากที่สุดนะครับ อีกสักครู่นะครับตามภาพเราก็ใกล้จะถึงนะครับหมู่บ้านเทพนิยายนิเกิลเทเลสแล้วนะครับจุดจอดรถนะครับที่คณะเราจะไปนะครับจะเลยจากตัว หมู่บ้านนิเกิลเทเลสไปประมาณห้าร้อยเมตรจะเป็นจุดจอดรถนะครับของนักท่องเที่ยวนะครับนะฮะเลยไปนู่นนะครับเราต้องเดินจากจุดจอดรถนะครับมาถึงนะครับหมู่บ้านนิเกิลเทเลสประมาณห้าร้อยเมตรนะครับก็จะผ่านลานสกีนะครับผมเพื่อนๆสามารถไปเล่นได้นะถ้าใครมีเวลานะครับผมแต่เราไม่มีเวลานะครับผมเราก็มุ่งหน้านะครับเดินจากจุดจอดรถนะครับไปนี่เลยนะครับหมู่บ้านนิเกิลเทเลสนะครับต้องบอกว่า ระยะทางระหว่างนี้ฮะต้องเดินระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่าหิมะมันไม่ตกมันเป็นหิมะเก่าอะครับมันก็จะจับตัวเป็นน้ำแข็งแล้วมันก็จะเป็นลื่นเหมือนเราเดินบนน้ำแข็งนะครับผมค่อนข้างลื่นนิดนึงต้องระมัดระวังนะครับในส่วนของรองเท้า เตรียมไปให้ดีนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับต้องบอกว่าเห็นแสงแบบนี้แต่อากาศหนาวมากครับผมเมืองฟุราโนะเนี่ยครับมีแต่หิมะฟูๆนะครับเต็มไปด้วยความขาวอย่างนี้เลยนะครับผมนะแต่หิมะไม่ตกครับผมนะเราก็กำลังเดินทางไปนะครับ ฝั่งตรงข้ามที่เราเห็นนะครับจะเป็นโรงแรมนะครับผมไม่แน่ใจว่าโรงแรมชื่ออะไรแต่มีชื่ออยู่นะครับจำไม่ได้นะครับก็จะมีลานสกีโรงแรมแล้วก็ฝั่งตรงข้ามโรงแรมก็จะเป็นหมู่บ้านนิเกิลเทเลสนะครับที่คนไทยนิยมมานะครับแล้วก็โรงแรมนี้คนไทยก็มาพักกันเยอะนะครับถ้าใครที่มาเที่ยวญี่ปุ่นนะครับมาเองนะก็จะมาพักโรงแรมนี้ที่ผมดูรีวิวนะครับแล้วก็จะไปเที่ยวหมู่บ้านนิเกิลเทเลสนะครับวันที่ผมมานะครับนะแผนของผมนะครับจะมานิเกิลเทเลสเนี่ยครับจะเป็นช่วงเช้ามันก็จะได้บรรยากาศอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับที่เป็นบรรยากาศนะครับท้องฟ้าสดใสนะครับหิมะนะครับฟูๆขาวๆนะครับถ้าใครมาตอนช่วงค่ำตอนเย็นนะครับก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งก็คือจะมีแสงนะครับอบอุ่นอบอุ่นแสงขาวนวลนวลมินิมอลนะครับก็มันมีสองบรรยากาศนะครับแต่วันเนี้ยที่ผมมาเพื่อนๆอาจจะได้เห็นภาพบรรยากาศนะครับหิมะขาวๆนะครับในหมู่บ้านนิเกิลเทเลสนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปกันครับ
อืม อืม ห้องน้ำก่อนนะ ฮะใช่
บ่ายโมงเที่ยงไปแล้วก็เย็นเยอะมาก ปิดสามทุ่มมั้ง
ฮะ ฮะ ฮะ
ปวดฉี่ไหม
ก็นิดนึง ตอนนี้เรากำลังจะไปนิเกิลเทเรสนะครับ
นี่ก็เดินทางมาถึงนะครับปากทางเข้าหมู่บ้านนิเกิลเทเลสนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าวันที่ผมไปนะครับหิมะมันไม่ตกมาประมาณ สองสาม วันแล้วนะครับ แล้วก็จะเห็นหิมะขาวๆนะครับ จับตัวเป็นน้ำแข็งแล้วนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศด้านในนะครับ หมู่บ้านนิเกิลเทเลสนะครับนะว่าจะสวยนะครับ ดังที่เราเคยเห็นภาพเอาไว้ไหมนะครับ ตัวนี้คือนะครับทางเดินเข้านะครับ ใครที่จะเข้าก็ต้องผ่านตรงนี้นะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะมาถ่ายรูปกันนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าบรรยากาศภายในนะครับเป็นอย่างไรนะครับผมสวยงามตามที่เราคาดหวังไว้หรือเปล่านะครับผม
ระวังลื่นนะครับ เราลงมาก่อน
เวลาเราไปนะครับ คณะทัวร์นะครับ ไกด์ก็จะเก็บ ถ่ายรูปนะครับให้เราตามจุดถ่ายรูปนะครับ
เนี่ย เราให้ถ่าย
ก็จะถ่ายตามครอบครัวครอบครัวครอบครัวนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปกัน แล้วก็แยกย้ายกันเดินนะครับ ใครจะไปไหนก็แยกย้ายกันไปนะครับ แล้วก็จะนัดรวมกันนะครับ ที่รถนะครับ ตามเวลาที่กำหนดไว้นะครับ ต้องบอกว่าสวยจริงๆครับผมนะ
ถึงแล้วครับ
หิมะไม่ตกนะครับ เราก็ยังได้บรรยากาศเนี่ยขาวๆแบบนี้เลยนะ เห็นแสงแบบนี้ต้องบอกว่าหนาวนะครับผมนะ ถ้าใครสังเกตเสียงผมนะครับ จะมีเสียงซืดซืดซืดแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำมูกมันจะไหลนะครับ แล้วก็เหมือนว่าปากมันจะแห้งนะครับนะ ต้องบอกว่าหนาวมากนะครับ หนาวจริงๆนะครับ ใครที่ จะไปนะครับ อย่าประมาทนะครับนะ ลองดูภาพบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งภาพบรรยากาศไว้ให้นะครับ ว่าในหมู่บ้านนิเกิลเทเลสนะครับ นะฮะภาพบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ
ถึงยังโดนัท
อืม
ถึงยังไง ที่อยากมาถึงแล้ว นี่ครับเฮ้ยไอ้ตรงนี้นี่นี่นี่มา เอาเลย
การหนัง
นี่มามา แป๊บนึงแป๊บนึง ไปถ่ายรูป
สีน้องเปื้อน
ไม่ใช่มา มาข้างหลังมาข้างหลัง ข้างหลังนั่นมา นะ นะ ฮะ รูดสิรูดอ่ะ เอาให้เสื้อมันตึงๆพอ สามสอง ใส่รูปนะ
หมู่บ้านเทพนิยายนิกเกิลเทเลสนะครับ มันเป็นหมู่บ้านงานฝีมือนะครับผมวันที่เราไปก็จะมีบางร้าน
เดี๋ยวถ่าย เดี๋ยวถ่าย
ยังไม่เปิดบางร้านก็เปิดแล้วนะครับ
ก่อน
เพราะว่าเราไปช่วงเช้านะครับ ในหมู่บ้านนี้นะครับก็จะมีเรือนไม้ตรงนี้ครับประมาณ สิบห้า ร้านนะครับที่จำหน่ายนะครับของฝีมือนะครับ ร้านต่างๆก็จะอยู่ตามจุดตามจุดนะครับกระจัดกระจายไปนะครับ ประมาณ สิบห้า หลังนะครับ ก็สวยงามนะครับ ก็ลองดูภาพบรรยากาศกันไปนะครับ
เฮ้ยตรงนี้ขึ้นไปถ่ายอะไร ฮะ ลงลื่น
ถ่ายก็เรามันก็จะขาใหญ่มันก็จะไม่เห็นแล้ว
ฮะ
ลองลองถ่ายหนึ่งรูปดิอยากรู้ว่ามันเป็นมุมไหน
มาไหนกล้องติดอยู่นะ
ก็เก็บภาพบรรยากาศกันให้เยอะที่สุดนะครับ อย่าลืมนะครับที่สำคัญก็คือเอา memory ไปเยอะๆด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว memory จะบันทึกภาพบรรยากาศไม่พอนะครับ ทั้งเป็นวิดีโอด้วยนะครับ ทั้งเป็นภาพถ่ายภาพนิ่งด้วยนะครับ เพราะว่าทัวร์ที่เราไปนะครับ หก วัน สี่ คืนนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวหลายจุดมากนะครับ นะก็ลองเลือกดูทัวร์ดีๆนะครับ ศึกษาทัวร์ดีๆว่าทัวร์ที่เราไปนะครับในวันดังกล่าวนะครับ ไปไหนบ้างนะครับ ศึกษารีวิวคณะทัวร์นะครับ หรือใครอยากจะรู้ว่าผมไปของทัวร์บริษัทอะไรก็สามารถทักนะครับหลังไมค์มาได้นะครับผม
มา
กล้องเธอกล้องเธอไปกล้องเธอไป
นิกเกิลเทเลสครับตัวนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
มันจะโรแมนติก
ฮะ
มันจะโรแมนติก
เหมือน เอ เนี่ย เนี่ย สวยเนี่ยตรงเนี้ยนัดเนี่ย ฮะ อ่ะให้มา
ก็ต้องบอกว่าอิ่มหนำสำราญนะครับผมนะในหมู่บ้านนิเกิลเทเลสนะครับผมนะฮะในช่วงเช้านะครับก็จะได้อีกภาพบรรยากาศหนึ่งนะครับใครที่
ไม่ใช่ถ่ายรูปตรงเนี้ย ให้มาถ่าย
อ่าจะไปนะครับ ทัวร์นะครับก็อาจจะต้องศึกษาว่าอ่าสถานที่แต่ละสถานที่นะครับไปช่วงเช้าไปช่วงเย็นนะครับนะใครอยากจะไปช่วงเย็นเราก็อาจจะต้องดูทัวร์ที่
เป็นไงบ้างครับ นะครับ นะ มาอีกไหมครับ
มันไปที่เนี่ยแต่เป็นช่วงเย็นนะครับก็ศึกษารายละเอียดของทัวร์ดีๆนะครับผมนะ
นะ อืม อันนี้เส้นเทเลสนะครับ
ใครที่อยากจะไปเองนะครับก็แล้วแต่นะครับแต่
หมู่บ้านเลยนะไม่ใช่ในงานใช่ไหม
รูทนี้ที่ผมทำมาตั้งแต่อีพีหนึ่ง
ไอโดนัทอยู่นู่
นะครับก็จะทำให้ดูว่าทัวร์ที่เราไปนะหกวันสี่คืนนะเราไปเที่ยวเราได้บรรยากาศแบบนี้ตรงปกไหมกินอาหารยังไงนอนยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นอีพี
น อ่ะ ไปเดิน
ที่ห้าแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจาก
นะถ่ายรูปสวยปะ
การเที่ยวหมู่บ้านนิเกิลเทเลสแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปกันต่ออีกประมาณ
สับ
หนึ่งที่นะครับผมก็จะเป็นช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับเพราะว่าต้องเดินทางออกจากหมู่บ้านนิเกิลเทเลสไปนะครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเราไปไหนนะครับช่วงนี้ก็ขออนุญาตนะครับเก็บภาพบรรยากาศให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่า นานๆทีนะครับผมเราจะได้มีโอกาสมาจริงๆอะผมมาครั้งที่สองแล้วนะครับแต่มาครอบครัวเนี่ยครับเป็นครั้งแรกนะครับผมก็อยากจะเก็บภาพบรรยากาศให้เยอะที่สุดครับผม
แกก็แตะที่หน้าแตะ ไกลไปหน่อย อืม มันไม่ซูม อืม เออพี่ไม่ต้องซูมอ่ะเดี๋ยวพี่นี่มา ไม่ต้องซูม ถ่ายไม่เห็นคนอ่ะ ลองนะ อ่ะทางนี้ก็ได้ นี่ก็ได้
หนึ่ง หนึ่ง
ทางนี้ทางนี้ คนหายยัง หายยังเห็นยัง
หนึ่ง ไกล มืดอ่ะมันมืดจังวะ
แกไม่แตะหน้า
ก็แตะหน้าให้แล้วอ่ะ
แตะตรงสีดำๆเออแตะตรงแสงให้มันขาว นะ ไม่ต้องลบเดี๋ยวไปแต่งเอง แตะที่มันสีฟ้าพยายามแตะทั่วๆมันจะขาว
หนึ่ง
ครับหลังจากการเก็บภาพบรรยากาศนะครับที่หมู่บ้านนิกเกิลเทอร์เรสกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มุ่งหน้าเดินทางไปกันต่อเลยนะครับที่นี่เลยนะครับโรงงานช็อกโกแลตนะครับนะก็ต้องว่าใครที่มา Hokkaido นะครับ นะฮะต้องมาที่นี่นะครับโรงงานช็อกโกแลตนะครับต้องมาให้ได้นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่
จะถ่ายวิวถ่ายนอกก่อนนะ
คนที่จะซื้อ
มันมีพวกดนตรีมาตี
ช็อกโกแลตก็จะซื้อจากที่นี่นะครับเป็นของฝากนะครับกับเมืองไทยนะครับ
คุยกันตรงหน้าต่าง
ก็ต้องบอกว่าเนี่ยฮะ คนเยอะครับเพราะว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับใครมาเมือง Hokkaido Sapporo นะครับก็ต้องมานะครับนี่ฮะโรงงานช็อกโกแลตนะครับก็มาถ่ายรูปกันเพราะว่าด้านหน้าของเขานะครับ เหมือนเป็นการจัดสวนนะครับมันมีดนตรีมีตุ๊กตานะครับนะเขาจัดสวนนะครับประดับตกแต่งนะครับเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับนะก็ลองเดินดูกันนะครับผมถ้าใครมีโอกาสได้ไปอ่ะเดี๋ยวผมทิ้งภาพบรรยากาศตรงนี้นะครับตรงนี้คือทางเข้านะครับผมก็ลองดูกันนะครับ
ไม่เดี๋ยวไม่สบาย
เดินไปก็ตัวสั่นไปนะครับ เพราะว่าบรรยากาศนะครับ เย็นลงนะครับผมนะพระอาทิตย์ตกดินปุ๊บนะครับ เอ่อเวลานะครับเย็นลงนะครับ อุณหภูมิก็จะ
เดี๋ยวเดินข้างนอกก่อนแล้วค่อยไปข้างในนะ
ต่ำลงเช่นกันนะครับ ตอนนี้น่าจะเริ่มติดลบแล้วนะครับ ต้องบอกว่าผมหนาวมากนะครับ รู้สึกว่าวันนี้นะครับ ตัวเองจะไม่ค่อยสบายซะแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีว่าพรุ่งนี้จะมีแรงเที่ยวหรือเปล่านะครับ ค่อนข้างจะหนาวเลยนะครับที่นี่
อืม ไปข้างล่างไอ้ข้างล่าง
เดินไปหนาวไปนะฮะ เริ่มคลุมหัวคลุมแขนนะครับ ใส่ถุงมือกันแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับตอนนี้อากาศเริ่มหนาวมากนะครับนะยิ่งเย็นอากาศยิ่งหนาวนะครับผมก็มันก็จะได้อีกฟีลหนึ่งนะครับหนาวๆนะครับผมแล้วก็แสงไฟก็เริ่มระยิบระยับตะการตาแล้วนะครับ อันนี้คือโรงงานช็อกโกแลตนะครับนะคนส่วนใหญ่ก็มาจะมาเดินเก็บภาพด้านหน้านะครับ เพราะว่าแต่ละช่วงมันก็จะมีดนตรีนะครับ ก็จะมีบนตึกนะครับ มันก็จะมีตุ๊กตงตุ๊กตานะครับ เวลามันได้ช่วงที่เขาเปิดเพลงนะครับ ก็จะมีตัวการ์ตูนนะครับ ออกเด้งออกมานะครับ ร้องเพลงกันนะครับ ก็จะมีสีสันไปอีกแบบนะครับ ที่โรงงานช็อกโกแลตครับ
อืม
แล้ว หนาว
อืม เดี๋ยวมันจะมีตัวอะไรออกมาทางนู้นอ่ะ เออมันกี่โมงก็ไม่รู้ มีเสียงดนตรีข้างบนอ่ะ ไป หืม วนไปนี้ วนไหนวน แล้วจะถ่ายไหนถ่ายเลย พอจะเข้าไงแล้วไปไปมันเข้าไปข้างใน ฮะ
ต้องหนีบรรยากาศข้างนอกนะครับ หาทางเข้าด้านในตึกแล้วนะครับ ไม่ไหวนะครับ รู้สึกว่าตัวเองหนาวนะครับ เริ่มสั่นแล้วนะครับ ก็ต้องติดลบเยอะนะครับ ติดลบเยอะนะครับ ผมก็ต้องหาทางเข้าตึกแล้วนะครับ ไม่งั้นอยู่ข้างนอกนะครับ แข็งสั่นแน่นอนเลยนะครับ ก็ใครที่มีโอกาสได้ไปก็เตรียมตัวให้ดีนะครับผมนะ ก็อย่าให้ตัวเองเจ็บป่วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้นนะฮะจะเที่ยวไม่สนุกนะครับ แต่รู้สึกว่าผมเนี่ยเริ่มไม่สบายแล้วนะครับ เพราะว่าคนนะครับอากาศหนาวนะครับนะ เพราะว่าไม่ได้ อ่าไม่ได้เอาถุงร้อนไปด้วยนะครับนะไม่ได้ซื้อติดไปด้วยนะครับ ก็คิดว่านะครับถุงมือนะครับเสื้อคลุมจะเอาไหวนะครับ แต่ รู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวนะครับสำหรับวันนี้เพราะว่าเรามาเมืองที่ น้ำแข็งนะครับหิมะยังอยู่เยอะอยู่เลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะหนาวนิดนึงนะครับ
อืม
ครับเดี๋ยวเราก็ต้องหนีเข้าตึกแล้วนะครับ เพราะว่าอยู่ข้างนอกไม่ไหวแล้วนะครับ เริ่มหนาวเริ่มสั่นแล้วนะครับ เราขอตัวเข้าตึกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปพบกันนะครับใน อี พี หน้านะครับผมนะฮะใน อี พี ที่หกนะครับ ว่า อี พี ที่หกนะครับเราจะไปไหนอีกบ้างนะครับเดี๋ยวไปพบกัน
อืม พี่ไม่ไหวแล้ว
อี พี ที่หก อี พี หน้าครับ
อืม
ไปกับทัวร์ไปตะลุย
ตลอดเลย
Hokkaido นะครับ ไปเจอกันที่ อี พี ที่หกครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตมารับ อุ่นๆนะครับในตึกนะครับโรงงานช็อกโกแลตก่อนนะครับ แล้วก็ขออนุญาตเดินซื้อของฝากก่อนนะครับไปพบกัน
เนี่ยดูได้เลยอยู่
อี พี หน้าครับ อี พี ที่หกครับผม ไปกับทัวร์ไปตะลุย Hokkaido สวัสดีครับ
ต้องล้างหน่อยล้างหน่อย ฉีก